สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนวิธีการบวกเลข 2 หลักที่หลักหน่วยของเราคือตัวสุดท้ายนี่นะคะ คือมากกว่า 10 ได้มากกว่า 10 เราจะทำยังไงนะคะ มันเป็นโจทย์ปัญหาที่ง่ายๆ คุณครูก็อยากให้เด็กๆทำได้นะคะเราก็มาดูกันนะคะ วิธีการบวกนะคะ สมมุติว่าอันนี้คือตัวอย่างนะคะลูกสมมุติว่า 5 17 บวก 10 3 5 7บวก 3 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ7บวก 3 ได้เท่ากับ 10 นะคะ7บวก 3 ได้เท่ากับ 10 เราเขียน 10 ลงไปเลยได้ไหมคะลูก ไม่ได้นะคะ 10 มีเลข 1 กับเลข 0 เราต้องใส่เลข 0 ลงไป แล้วเขียนเลข 1 ไว้บนหัวเลข 5 เด็กเห็นไหมคะต่อไปเรามาบวก 5 บวก 1 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 6ได้ 6 แล้ว ตัวเนี้ยมันไปอยู่บนหัวเลข 5 เราต้องนำมาบวกด้วยนะคะ5 บวก 1 ได้ 6 6 บวก 1 ได้ 7คำตอบข้อนี้ก็เลยเท่ากับ 70 นั่นเองต่อไปนะคะ 6 18 บวก 24 8 บวก 4 ได้เท่ากับเท่าไหร่เนาะวิธีการบวกง่ายๆ เอา 8 ไว้ในใจค่ะ ชูนิ้วขึ้นมา 4 นิ้ว นับ 8 ค่ะ 8 ในใจนับ 8 ต่อเลย 9 10 11 12 8 บวก 4 เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ 12 แล้วใส่เลข 12 เลยได้ไหมคะตรงนี้ ไม่ได้เราต้องใส่เลข 2 เขียนเลข 1 ไว้บนหัวเลข 6ทีนี้ 6 บวก 2 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ6 บวก 2เอา 6 ไว้ในใจ ชูนิ้วขึ้นมา 2 นิ้ว 6 แล้ว 7 8 ได้เท่าไหร่คะ 8 6 บวก 2 ได้ 8 8 ต้องไปบวกกับอะไรคะ บวกเลข 1 ที่อยู่บนหัวเลข 6 อ่ะ 8 บวกอีก 1 เป็น 9 คำตอบข้อนี้คือ 92